สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผมพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดทรายขาว ปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ พระองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับมีชื่อรุ่นว่ารุ่นทองพันชั่งนะครับผม ออกที่วัดทรายขาวโดยตรงนะครับในปีพศ สองห้าสี่หนึ่ง ท่านอาจารย์นองสร้างและก็ปลุกเสกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เตารีดนะครับเนื้อว่าน เนื้อว่านรุ่นนี้ก็จะออกโซน เอ่อเนื้อเทานะครับผม มีการโรยแร่นะครับ ที่องค์พระนะครับที่เห็นเขียวๆนี่คือแร่นะครับผม นี่เขาจะโรยแร่ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะเยอะหน่อยนะครับ เนื้อรุ่นนี้จะออกโซน เทานะครับ จมูกองค์นี้ก็แตะนะครับผม แตะ น่าจะเป็นกล่องนะครับกล่องเก่าของเขานะครับผม ตอนที่ว่านเนี่ยยังไม่แห้งดีนะครับจมูกไปแตะนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าสภาพ ยังโอเคอยู่นะครับ สังคติริ้วจีวรเรียบร้อยแขนขานะครับบัวเรียบร้อย ที่เศียร รุ่นนี้นี่ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับผม มีฝังตะกรุดนะครับของอาจารย์นองชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ไม่ผิดรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ รุ่นทองพันชั่งวัดทรายขาวปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับพระโดยรวมเนี่ยโอเคเลยนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนให้นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม ก็มีตะกรุดนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผมสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ